สวัสดีครับอีกหนึ่งช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะครับ เย่แกนบูนะครับ ก็เป็นอีก deck หนึ่งที่ใช้เวลาจัดพอสมควร เพราะว่า เกรดหนึ่งเกรดสองมันคือแกนบูอ่ะมันสามารถจะจัดเกรดหนึ่งเกรดสองอย่างละใบก็ได้ เพราะว่า มันแทบจะ ใช้ของจากหลุมมาเล่นจากหลุมเล่นจากหลุมแทนมันแทบคือฝากของไว้ในหลุมอ่ะและยิ่งเป็นสายเนี้ยสายไอ้เจ้าโคคิวทัสเนี่ยคือของฝากไว้ที่หลุมจริงๆ เพราะฉะนั้น แบบของคือจัดได้หลากหลายมากเลย จนก็ได้ลองหลาย ๆ แบบหลายๆหลาย ๆ ข้างไอ้หลายๆข้างหลาย ๆ แบบหลายๆหลาย ๆ โมหลาย ๆ เท่านี้ไปนะ ก็เลย โอเค มาตกที่อันเนี้ยเอาไปลองได้แล้วค่อนข้างจะเข้ามือคุณพ่อที่สุดนะครับ กับ แบบนี้นะ อาจ จะมีหลาย ๆ ใบที่ แปลก ๆ แต่ก็แนะนำว่าให้ ถ้าไม่มีจริง ๆ หรือใบอื่นคิดว่าดีก็ใส่แทนได้นะ เพราะว่า มันมีเหตุผลหลาย ๆ อย่างที่คุณพ่อไม่ชอบที่จะบางใบนะ ที่มันเก่งนะ แต่ว่า ก็ไม่ได้ใส่อ่ะ <laughs> นั่นแหละ มา เริ่มกันดีกว่านะครับ สำคัญนะฮะ ตัวเริ่ม อย่าลืมนะว่าใช้เป็นคนนี้นะฮะ กัปตันไนคิดนะฮะ SSR บวกของ deck นะ โอเค SSR บวกของ deck นะฮะ ของกล่องนี้นะฮะ กัปตันไนคิด คือ ของดีที่สุดนะ SSR บวกนะฮะ ยังไงก็ต้องใส่เป็นตัวเริ่มนะครับ จั่ว ดีกว่าลุงซอมบี้เยอะนะฮะ มีความอยากเล่น deck เยอะขึ้นเยอะหลังจากเปลี่ยนตัวเริ่มอะ ตัวหลักนะครับก็จะเป็นโคคิวทัสนะฮะ เป็นเกรด3มี protect ยืน 12,000 Continue Vanguard ใน turn เรา ถ้าในหลุมเรามี 10 ใบ ตัวมันจะบวกหมื่นถ้ามี 20 ใบหรือมากกว่า มันจะบวกอีก มันจะบวก 20,000 บวกขีแทนนะฮะ ก็ หลุม 20 เป็นเรื่องง่ายของโคคิวทัสมาก ๆ นะฮะ อีก skill หนึ่ง Active Vanguard เป็น turn นะครับ counter blast 1เอา top deck 4ใบลง drop zone call การ์ดจาก drop zone ไม่เกินจำนวน ต้องบอกว่า call top deck เอ้ย call การ์ดจาก drop zone ตามจำนวนการ์ดเกรด3ใน soul บวก2ถ้าไม่มีเกรด3ใน soul เลยก็จะ call ได้2ตัว ถ้ามีเกรด3ใน soul 1ใบก็คืออย่างนี้1ใบ ก็จะ call ได้3ตัว ถ้ามีเกรด3ใน soul 2ใบก็จะ call ได้4ตัวก็บวกเลขอะ ตั้งต้นเลยคือ2มี1ใบคือบวกอีก1เป็น3บวกอีก1เป็น4บวกอีก1เป็น call ได้เต็มนะครับ ซึ่งเอาจริง ๆ นะ ประมาณนี้กำลังสวย เพราะว่า ยังแต่ว่าจริงๆยัง มันจะ call ทับไปเรื่อยๆก็ได้ เพราะว่ามันปั๊ม protect ได้มันคุ้ม แต่อาจจะต้องถอด soul ออก แล้วก็ลง turn หน้าก็ลงมา แล้วก็หยิบจากหลุมขึ้นมาใหม่แล้วก็ลง ก็ได้ protect แล้วก็ call ได้3ตัวอยู่ดี3-4ตัวอยู่ดี ก็ นั่นแหละอยู่ที่โอกาสนะ เพราะว่า deck มันเล่นได้ไม่นาน มันเป็น deck รีบนะฮะ deck เอาก่อนนะถ้ายืด ตอนแรกลองที่จะไม่ใส่บัตเคิร์ดเลยนะ หรือลองใส่ใบเดียวก็ ยังไงก็ต้องใส่2ใบ เพราะว่า โคคิวทัสมันจะรีดกองไปสักประมาณ20 ถึง20กว่าๆ30หลุมมีประมาณ30ปุ๊บ กองเราเหลือสักประมาณ10กว่าๆ ก็ต้องนับแล้ว ประมาณ10ต้นๆ15ต่ำลงมา คุณก็ต้องเปลี่ยนมา ride เป็นเล่นบัสเคิร์ดแทน เพราะว่า มันชุบได้1ตัวก็จริง แต่ว่า มันก็ยังเล่นได้ทำให้มันเล่นได้ คือถ้ามันชุบไม่ได้เลย deck มันจะเล่นไม่ได้เลย แต่ว่า ฉุกเฉินจริงๆก็คือคุณไม่ต้องกดชุบก็ได้ เอาจากมือที่คุณดองไว้บนมือเยอะๆมาช่วยไล่ตีก็ได้เพราะว่า continue มันเป็นบวก 20,000 บวกคีถ้าหลุมเกิน มันก็จะ ฝั่งตรงข้ามยืน4 dam คุณเอา van อัด2คี2คี2คีไปเรื่อยแล้วก็ rear ข้าง rear van อัด2คี2คีไปเรื่อยอ่ะเขาก็ตะกาดไม่ไหวเองแหละแล้วเราก็เด็กเอาตายเองอยู่ดี ติดบัตเคิร์ดไว้เล่นท้ายเกมนะครับ ต้องไปเล่นท้ายเกมนะ เป็นเกรด3ยืน 12,000 มี protect continue Vanguard ถ้ามี drop zone 10 ใบตัวมันจะบวก 5,000 บวกคิ อีก skill หนึ่ง continue เอ้ย active Vanguard once per turn นะครับ blast 1 soul 1 call การ์ดจาก drop 1ใบลง rear ตัวมันจะบวก 5,000 ตามเกรดก็ call เกรด1จะบวก 5,000 call เกรด2บวก10,000 call เกรด3จะบวก 15,000นะฮะ ใส่มังกรกระดูกไว้2ใบนะ จริงๆอาจจะใส่เพิ่มก็ได้นะ อาจจะไปลด แฟงเก้นลงหรือจะไปลดเกรด2ลงก็ได้ แต่ว่าคุณพ่อคิดว่ามังกรกระดูกอ่ะคุณพ่อมาเล่นท้ายเกมแบบท้ายเกมมากๆแล้วอ่ะ ก็เลย2ใบก็พอ เป็นเกรด2เกรด3มี protect ยืน 12,000 นะครับ continue จากบนมือการ์ดนี้ไม่สามารถดู call ได้ จะ call ลง guard call ลงไหนก็ไม่ได้นะ ride ได้อย่างเดียว อีก skill หนึ่ง continue ในช่อง Vanguard rear guard นะครับ ใน turn เล่าตัวมันจะบวก 2,000 ตาม drop 1ใบ อีก skill หนึ่ง auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้อยู่ในโจมตี retire ตัวมันทิ้งเลยนะฮะ ติดแฟงเก้นไว้ใบเดียวนะครับ เพราะว่า มันใบเดียวก็เล่นได้แถมมันเป็นตัวที่เล่นท้ายเกมแบบท้ายเกมสุดๆนะฮะ ก็ ยืน 12,000 ไม่มี protect active Vanguard rear guard per turn นะครับ soul blast เกรด3 1ใบ ทิ้งมือกี่ใบก็ได้ ตัวมันจะบวก 5,000 ถ้าทิ้ง เกรด1กับเกรดถ้าสมมติว่าทิ้งเกรดไหนก็ไม่สามารถกัดเกรดนั้นได้ ทิ้งเกรด0ห้าม0ทิ้งเกรด1ห้าม1ทิ้ง2ห้าม2ทิ้ง3ห้าม3แล้วก็ ห้าม PG ด้วย ห้าม PG ห้ามพิทักษ์เป็น skill ของมันอยู่แล้ว ถ้าทิ้งมือกี่ใบก็ตาม ห้ามพิทักษ์เลย แต่แล้วก็มันจะห้ามเกรดตามนั้นด้วย ก็เป็นอีกตัวนึงที่ช่วยมาปิดเกมนะครับรายเกรดหลังจะมีเท่านี้ก็จะที่บอกว่าเพิ่มมังกรกระดูกได้ ถ้าอยากจะเพิ่มนะ แต่ว่าคุณพ่อใส่แค่2ใบนั่นแหละ ตัวหลักมากๆเก่งสุดๆของ deck นะครับ ก็จะเป็นกริชเชดนะใส่ไว้4ใบก็อันนี้เป็น foil full art จาก My Turn นะฮะ พลัง 9,000 shield 5,000 continue Vanguard rear guard ใน turn เราถ้ามี drop 10 ใบหรือมากกว่า ตัวมันจะบวกพลัง 5,000 เป็นตี14,000อีก skill หนึ่ง auto rear guard นะครับ ถ้ามันลงสนามจากมืออ่ะถ้ามันลงสนามในช่อง rear ทิ้งมือ1ใบ เอา top deck 2ใบลงหลุม ชุบต้องไม่ใช่ชุบต้องบอกว่าเอาการ์ด1ใบจาก drop zone ขึ้นมือนะฮะ ที่ไม่ใช่ตัวมันเอง เอาใครก็ได้ยกเว้นตัวมันขึ้นมือกัน combo loop นะฮะ ก็ไอ้นี้จะทิ้งใครก็จะมีทิ้ง มังกรกระดูก แล้วก็อีกใบนี้จะถูกทิ้งก็คือคนนี้นะฮะ เรือผีStormlight Ghost Ship นะครับ ก็ใส่ไว้3ใบ บางคนใส่ไว้2ใบก็ไปเพิ่มกระดูกได้ ใส่ไว้2ใบเพิ่มมังกรกระดูกเกรด3ได้นะ แต่ว่าคุณพ่อเอาไว้3ใบเพราะว่าอะไร เพราะว่า มังกรกระดูกอ่ะมันจะเล่นท้ายเกมไอเนี่ยมันจะเล่นต้นเกม เพราะว่าอันนี้มันได้จั่ว มันอาจจะตีเบากว่ามังกรกระดูกหน่อยนึง แต่ว่าอย่าลืมว่ามันได้จั่ว เพราะฉะนั้นต้นเกมคุณอาจจะมาฟาร์มมือเพื่อที่จะหาตัวเล่นมาเล่นตอนท้ายเกมหรือเอามาช่วยการ์ดสำหรับเจอ clan ที่มันตีแรงๆตีอะไรพวกนี้นะ เป็นเกรด2พลัง 9,000 shield 5,000 นะครับ continue บนมือการ์ดใบนี้ไม่สามารถถูก call ได้ก็จะเหมือนกับมังกรกระดูก call ลง rear ไม่ได้ call ลงช่อง guardian ก็ไม่ได้ ride ได้อย่างเดียว อีก skill หนึ่ง auto rear guard เมื่อมันโจมตีตัวมันจะบวก15,000แล้วก็เมื่อจบการต่อสู้จั่วหนึ่งและ retire ตัวมันก็อย่างที่บอกนะมันไอเนี่ยใส่เยอะเพราะว่าอยากให้มันขึ้นต้นเกม มันก็ดูใส่น้อยเพราะว่าเล่นท้ายเกม อันนี้ติดไว้2ใบนะครับ เป็น Rune Shade พลัง9,000 shield 5,000 auto Vanguard rear guard เมื่อมันโจมตี van เอา top deck 2ใบลงหลุม ตัวมันจะบวก 4,000 อีก skill หนึ่งใน turn เราถ้ามี drop 10ใบหรือมากกว่า ตัวมันจะบวกอีก4,000 ก็ตี12,000หรือ16,000ได้นั่นเอง แล้วก็ใส่กัปตันมิดไนท์ไว้2ใบนะครับ เอ้ยกัปตันไนท์มิด 9,000 shield 5,000 auto rear guard ไม่ลงสนาม blast 1ชุบการ์ดเกรด1 1ใบจากหลุม ลงช่อง rear ถ้ามี drop 10ใบหรือมากกว่าจะชุบเกรดอะไรก็ได้ ก็เอามาช่วยเล่นหลังจาก ride เป็นบัตเคิร์ดหรือต้นเกมที่เอามาชุบตัวจั่วเกรดหนึ่งตัวเล่นตัวนู้นตัวนี้แบบเกรดหนึ่งพวกนี้ก็ได้นะฮะ มาช่วย boost ช่วยตีช่วยอะไรก็ได้ อย่างที่บอกว่าต้นเกมในมิดมาชุบใครมาชุบคนนี้นั่นเองนะฮะ Banshee ละลอกคลื่นอันนี้เป็น foil full art จาก My Turn เหมือนกัน พลัง8,000 shield 10,000 auto rear guard เมื่อมันชุบถูกชุบจาก drop zone เขา soul blast หนึ่งจั่วหนึ่งตัวมันบวก4,000แค่นี้เองก็มาช่วยตีช่วย boost ง่ายๆนะฮะหรือเอามาช่วยจั่วนั่นแหละเอามาช่วยระบาย soul ด้วยนะฮะ Ride chain ของ deck นะ คุณพ่อติดเป็นไอ้นี่ไว้อยู่นะ เพราะว่าค่อนข้างจะได้ใช้นะ แล้วมันจะคุ้มมากๆ เป็นชายสุดฟู่ฟ้าโรมิโอนะฮะโอ้ยเลอะขี้ฝุ่น ว้ายน่าเกลียด พลัง8,000 shield หมื่น auto continue rear guard เขาพูดผิดตลอดเลย ถ้ามี drop zone 10ใบหรือมากกว่า ตัวมันจะพลัง 4,000 บวกอีก 4,000 เป็น 12,000 boost 12,000 หรือตีเอง 12,000 ก็ได้ อีก skill หนึ่ง auto นะครับ เมื่อมันถูก ride ทับ blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งเอ้ย counter blast หนึ่งเอามือหนึ่งใบยัด soul ส่ง top deck 3ใบลง drop zone แล้วก็เอาการ์ดจาก drop zone หนึ่งใบขึ้นมือทำให้สามารถเอาเกรด3มายัด soul ทิ้งไว้ก่อนได้ เพื่อที่ ride เป็น blast curse ปุ๊บ มี soul อยู่อีกหนึ่งใบ สามารถชุบได้ทีเดียว3ใบเลยตั้งแต่ต้นเกมก็โอเค หรือจะเอาตัวที่ไม่ใช้มายัด soul ไว้ก่อน แล้วก็โม่หลุมแล้วเอาของที่น่าจะได้ใช้มาขึ้นมือแทนนะฮะ ซึ่งของที่น่าจะได้ใช้ก็คือไอคนนี้หนึ่งคนและเห็นแล้วหนึ่งคน deck นี้ใส่เป็น PG เกรด1นะครับ ก็เป็น PG แล้วก็อีก skill หนึ่งเมื่อลงช่อง van ทิ้งจั่วหนึ่งใบแล้วทิ้งมือหนึ่งใบ สามารถถมหลุมต้นเกมได้นั่นเอง แล้วก็เป็น PG เกรด1แก๊งอย่างละใบนะฮะ Samurai Spirit อันนี้เป็น promo แข่งนะครับ ก็ต้องไปหาตามร้านการ์ดนะ พลังแบบพัน shield หมื่น active จาก drop zone soul blast หนึ่ง retire rear guard หนึ่งใบ ที่ไม่ใช่ตัวมันเอง แล้วก็ชุบตัวมันมาแทน ตัวมันบวก4,000ซึ่งเป้าหมายแรกที่คุณพ่อจะมา retire คือใคร คือไอคนนี้ Dragon Spirit เสือใบเดียวนะครับ มาจากบล็อกล่าสุดนี่แหละ พลังเหมือนพัน shield หมื่น auto rear guard เมื่อลงสนามจาก drop zone ตัวมันจะบวกพลัง 4,000 ถ้ามี drop zone 10 ใบหรือมากกว่าจะบวก 8,000 แทน ก็คือไอ้ turn ที่แล้วมันจะเป็น combo ง่ายๆคือ turn ที่แล้ว คุณลงไอ้นี่มา ลงชุบชุบมาแล้ว drop 10มันจะบวก 8,000 ใช่ไหม แล้วก็ขึ้น turn ใหม่ปุ๊บ ยังไม่ต้องกด skill ของ Vanguard คุณกด skill ของ Samurai Spirit ก่อน soul blast หนึ่งชุบ retire หนึ่งใบแล้วชุบมาลง ตัวมันบวก 4,000 อาจจะน้อยกว่าก็จริงแล้วกด skill van กด skill van counter blast หนึ่งมู่หลุมสี่ค่อยชุบไปนี่ใหม่ทีหนึ่งบวก 8,000 แทน ก็จะเป็น combo แล้วก็ Samurai Spirit อาจจะ turn หน้าอาจจะ call ทับไปก็ได้ อาจจะเอามืออะไรมา call ทับอาจจะมีมือมีโรมิโออยู่ call ทับ Samurai Spirit Samurai Spirit soul blast หนึ่ง retire call บวก 4,000 แล้วก็กด skill van ชุบมาอีกหนึ่งครั้ง บวก 8,000 ก็จะเป็นข้างที่ boost แรงได้ตลอดเวลา แต่ว่าเสียมือในการมาทับสปิริตหน่อยหนึ่งก็โอเคแหละ ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่ามันเป็นท่าที่เผื่อใช้ มันไม่ได้เป็นท่าหลักของ deck นะ เพราะว่า ถึงแม้จะไม่ได้ boost 8,000 แต่ว่า ทั้งมันจะ boost 8,000 หรือว่า boost 12,000 หรือ 16,000 แต่ลืมว่ามันต่อให้ใคร มันต่อให้เรือผีก็โอเค แต่ถ้ามันต่อให้มังกรกระดูกที่มีหลุม 20 แล้ว มันจะ boost 8,000 หรือว่า boost 4บวก4หรือบวก8ก็ค่าเท่ากัน เขาก็ให้ PG อย่างเดียวอยู่ดี ซอมบี้อันนี้ใส่ใบเดียวนะมาช่วยหงาย dam เพราะว่า deck นี้ไม่ได้ใส่ดาบนะครับใส่ดาบคุณพ่อเคยลองดูแล้วมันก็ดีนะมันได้หงาย dam รัวๆเลยแต่ว่าข้อเสียมันคือ ในต้นเกมที่เราอยากได้ drop 20แบบสมมติเรามี drop 20แล้วอะแล้วเรา dam หมดพอดีหรือ ยังไงก็ตามแล้วแต่แล้วมันต้องใช้ดาบอะมันต้องใช้ skill ดาบอะ ชุบหนึ่งคนแล้วเอาไปบายอีกหนึ่งคนกลายเป็น drop เหลือ18เหนื่อยแทนก็เลยเอาไอเนี่ยมาแทนอาจจะเอาไอ้เจ้าถ้ามันลงมาปุ๊บอาจจะมาลงทับไอ้ Summon Spirit ก็ได้มี drop 10 soul charge หงาย dam แล้วค่อยเอา turn ต่อไปเอา Summon Spirit มา เชือดดิ้นทิ้งก็ได้แล้วก็ลง Summon Spirit แทนหรือเอามังกรมาทับมันก็ได้มังกรวิญญาณมังกรมาทับมัน แล้วก็ลง กิเชตมาทิ้งมือแล้วก็ไอ้นี่ขึ้น แล้วก็ลงใหม่ได้ใน turn ต่อไป deck นี้แกนบูมันเลยเป็น deck ที่แบบ จัดได้ สบายมาก หลายแบบก็เลยทำให้ช้านั่นเองนะมาช้า cri 12นะฮะ แล้วก็ฮิว4ใส่คีเยอะเพราะอะไรเพราะว่าแค่นี้ก็ deck เอาจะตายอยู่แล้วนะฮะ ใส่คีใส่จัวไปนี่ตายหนักเลยนะครับ โอเคSSR นะฮะเริ่มต้นมาก็ต้อง SSR ก่อนเลยนะ แล้วก็ให้ดีก็คือตรงสายตรง chain มัน อะไรก็ได้ยัด soul ไม่ได้ซีเรียสเลยอะไรก็ได้ยัด soul หมดอ่ะ อาจจะเป็นไอ้นี่ก็ได้มันยัด soul ไปตั้งแต่ต้นเกมแล้วยังไงก็ได้ soul blast ออกอยู่แล้วอ่ะสมมติยัด soul ไปแล้วค่อย soul blast ท้ายเกมก็ได้ แล้วก็ ไล่ทับอีกทีนึงก็แล้วถ้าอีกนึงให้ดีก็จะอาจจะเป็นไอ้สักคนหนึ่งเนี่ยใครก็ได้เนี่ยสักคนหนึ่ง แค่ไม่เอากีเชดแค่เดียวคนเดียวพอ ก็สมมติถ้ามันไม่มีอะไรจริงๆแล้วหรือมีอยู่2ตัวแค่นี้อาจจะต้องเอาไอ้นี่มา ride แล้วก็ไอ้นี่ลงข้างทิ้งมือหนึ่ง skill ไอ้นี่ก่อน counter blast หนึ่ง เอาไอ้นี่ยัด soul อย่างที่บอกนะอันนี้ยัด soul โม่หลุม2ไอ้โม่หลุม3เอาขึ้นเอาหลุมหนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็ลงไอ้นี่มาทิ้งมือหนึ่ง อาจจะสมมติมีนี่อีกใบหนึ่งก็ทิ้งไอ้นี่ไปอีกใบหนึ่งแล้วก็โม่หลุมเอาอะไรก็ได้หนึ่งใบขึ้นมือจะเอาไอ้นี่ขึ้นมือ หรือถ้ามีไอ้นี่อาจจะเอาไอ้นี่ขึ้นมือก็ได้ ไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยหรือถ้าให้ดีก็ถ้าไม่มี van ก็เอา van ขึ้นมือ หรือเอาบัตเคิร์ดเก็บไว้บนมือก็ได้หนึ่งใบแล้วแต่ชอบ ขึ้น3ก็แน่นอนอยู่แล้วนะฮะก็จะเป็นไอ้นี่ อ่ะสมมตินี่มันคือ มันโกงตรงที่มันได้ soul เกรด3นะฮะ blast 1ชุบได้3ใบ โม่หลุม10ชุบได้3ใบก็1ใบแล้วอาจจะเป็นไอ้นี่1ใบ ต้นเกมหลุมอาจจะไม่ถึง10หรืออาจจะแค่10ก็อาจจะมีแค่นี้ แล้วก็ข้างนี้อาจจะ ไม่รู้ลงใครดีก็อาจจะหาตัว boost ก็ได้ สมมติว่าแล้วแต่มันอยู่ที่ว่าอะไรลงหลุมมาสมมติมีไอ้นี่ลงหลุม สมมติว่ามีหลุม9ถ้าสมมติว่ามีหลุม9ชุบแล้วนั่นเหลือหลุม9ก็เอาไอ้นี่ทับ หลุม10แล้วก็ลากลงมาแล้วก็บวกอีกตัวหนึ่งไปหลุม10ปุ๊บไอ้นี่บวก2ลงมาหลุม10มันจะบวกเป็น 8,000 มันต้องจริงๆมันต้อง น่าจะคิดว่าทันเพราะว่าลงทับลงไปปุ๊บ ไม่อันนี้ไม่แน่ใจกันถ้าทันหรือเปล่านะสมมติมีหลุม11จบ แล้วก็คอมือ1ใบสมมติคอเป็นไอ้นี่จบ ทิ้งมือ1แล้วก็โม่หลุมหรือถ้ามีนี่อยู่แล้วก็โม่หลุมไปก่อนก็ได้ง่ายดี แล้วก็อย่าลืม skill ไอ้นี่ถอด soul 1อาจจะถอดเป็นเรือผี ถ้าในกรณีนี้ไม่มีเรือผีหรือ ในมือเรามีเกรด3เป็นไอโคคิทัสอีกแล้วก็เอาไอ้นี่ออกก็แหละเอามาเล่นทีหลังก็ได้จั่ว1แค่นี้ก็เล่น อันนี้ก่อนก็ได้อันนี้เบากว่า สมมุติว่าบวกแค่4,000นั่นแหละถ้ามาเถอะ 22,000แล้วก็ข้างนี้ตี ตายจั่วจบ turn แล้วก็เล่นอยู่แค่นี้วนวนไปจนถึง dam เราน้อยแล้วก็ พวกนี้ก็เหมือนเดิมใช้ท่าซามูไร ชุบคอชุบคอชุบคอไปเรื่อยๆนั่นเองนะก็ ถ้าสมมติชุบคอไปเรื่อยอาจจะมีซามูไรค้างบอร์ดอยู่ อาจจะมีพวกไอ้พวกนี้ค้างบอร์ดไว้อยู่พวกนี้อาจจะ พวกนี้เป็นอย่างนี้ก็ได้บอร์ดแล้วก็ จนถึงอย่างที่บอกนะจนถึง deck มีสัก15หรือต่ำกว่าคุณพ่อแนะนำว่าให้เปลี่ยน van ได้แล้วนะ เปลี่ยน blast curse เลย blast 1 soul 1ชุบ ก็คราวนี้ก็มันมีถ้ามันกองขนาดนั้นคุณก็ต้องมี dam คุณก็ต้องมีนี่เยอะอยู่แล้วก็อาจจะชุบเป็นไอ้นี่จบ แล้วสมมติว่าถ้าจะปิดแล้วล่ะ อยากปิดแล้วสมมติว่ามี blast เหลือแบบเหลือเฟือคุณก็ call ในมิดแล้วก็ blast 1ชุบใครก็ได้มาทับตัวมันเอง แค่นี้แล้วคุณก็ปิดได้เลย หลุมเท่าไหร่ก็ตามบวก แล้วก็กด skill ไอ้นี่ทิ้ง1 2ทิ้งเกต1กับเกต0เท่ากับว่าขอแค่ PG ขอแค่ protect อย่างห้าม PG ด้วย คือไอเนี่ยยังไงก็ฮิตไอเนี่ย20,000ยังไงก็ฮิตไอ22,000คีไอนี่แรงมาก ก็คือเนี่ยคือท่าปิดของมันแหละถ้าเล่นอยู่แค่เนี้ย ก็เป็นการ ดูว่าหลุมมันอยู่ที่กึ่งกาชาว่าหลุมอ่ะมันดีไหมแต่ว่ามันดีกว่ากาชาอย่างเพลมูนอย่าง Dark ตรงที่ มันมีไอ้พวกนี้ ที่มาทำให้ มันคือมีไอ้นี่เลยแหละที่มาทำให้ เราสามารถเอาไอ้เนี่ยลงหลุมได้เอาไอ้นี่ลงหลุมง่ายๆแล้วหาอย่างอื่นที่มันได้ใช้ขึ้นมือ ก็ไปลองจัดลองเล่นดูนะครับกับ แกรนบลูนะฮะแกรนบลูโคคิวทัส จริงๆมันเป็นสายค่อนข้างถูกมองข้ามนะมันเล่นได้ดีมากๆจริงๆนะ มันเล่นได้ดีจนน่าตกใจเลยแหละ เพราะว่า มันมีกิเทตที่พูดได้ว่ามันสามารถ ลดความ random ของหลุมไปได้ประมาณ 50% เลย แล้วก็มีการถมหลุมรัวๆโม่หลุมรัวๆมือหนามาก เพราะว่า ทุก turn เราแทบจะไม่ต้องใช้มือเลย ใช้มือคือเอามากาดกับเอามาท้ายเกมอย่างเดียวเลย ก็ เป็นอีก deck หนึ่งที่คุณพ่อคิดว่าแยก clan น่าจะหาได้ง่าย ๆ หาของแต่ว่าข้อเสียของมันคือมันต้องใช้ของเก่าด้วย ก็คือมันต้องใช้มังกรกระดูก มันต้องใช้บัตเคิร์ดมันต้องใช้โรมิโอ มันต้องใช้พวกกิชเชดกับตันไนมิดอะไรพวกนี้อีกอะแบบ แต่ว่าถ้าหาได้นะ คุณพ่อคิดแนะนำเลยว่า ถ้าสมมติว่าคุณซื้อมาแล้วแบบไม่ได้เล่นเลยตั้งแต่กล่องที่แล้วสมมติ คุณเล่นไดเมนกับอควาฟอร์สอะมันออกมาพร้อมกันใช่ไหม ลองจัดมาเล่นดู แนะนำว่าสนุกมากๆนะฮะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อัปเดตเพิ่มเติมให้ฟังนะฮะ หลายๆคนอาจจะรอ DN คุณพ่อนะ ตอนนี้ DN คุณพ่อเสร็จแล้วนะ เหลือแค่ไปลองเล่นนะครับ ซึ่งมันไม่ได้เป็น ความดื้อของคุณพ่อที่จะทำ DN กับ Overlord ธรรมดาได้พังไปแล้วนะ เพราะว่าไม่ไหวนะ ก็เลยกลายเป็น DN The Great นะครับ <laughs> เกิดใหม่เป็น DN The Great แทนก็ตอนนี้เหลือแค่ลองก็อาทิตย์นี้ น่าจะได้รับชมกันนะครับ อาจจะหลังคลิปนี้เลยหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าอันนี้อัดไว้ล่วงหน้านะ ก็ไว้รอชมกันแล้วกันพยายามถ้าทำเสร็จได้ลองแล้วจะ พยายามรัดคิวมาให้ก่อนนะครับ โอเค วันนี้ประมาณนี้แล้วกัน ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชม สวัสดีครับ